หมอเอาสี่สิบใช่ไหม สามสิบ
อันนี้สิบแล้วนะ
นี่ สี่สิบ
สี่สิบโอเค
แค่สิบห้าสิบเลยเหรอหมอ ห้าสิบเลย
สี่สิบก็ได้สี่สิบ
หมอกับพี่แกะแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลัง ยัดยาใส่ในกล้วย ให้พี่แดงค่ะ หมอปามว่าสบายมาก <laughs> หมอปามเอาอยู่ อยากกินแทนพี่แดงเลยค่ะ กล้วยลูกใหญ่มาก
กล้วยหักมุกนะ
กล้วยหักมุก
แล้วผมกลับกันตีห้ากว่า ผมหกโมงเลยกลับ
มีทั้งหอมมีทั้งหักมุก
เจ้าหน้าที่อาสาแล้วก็อาสาค่ะ
กล้วยเข้าไปเลย มันจะออก
โอ้ นี่รถกล้วย ทะเบียงเพียบเลยค่ะกล้วย
เปรี้ยว แต่เผาอร่อยเผาอร่อยแต่กิน
ชาวบ้านแล้วก็อาสาของหมู่บ้านมาช่วยเจ้าหน้าที่ค่ะ ตามแดงมา
ลงลุมล็อกก่อน
ว่าจะรับไม่เป็น
ลงลุมแรงดีล็อกก่อนเนี่ย
ป่าบนคุ้มกันป่าแกะหน่อย
อืม
อ่ะพี่จานกล้องผม
เอ็งปิดไฟให้ทิ้งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ไก่อย่าพึ่งนะ
พี่แกะเอาทีมงานทั้งหมดนะ
พี่ไก่อย่าพึ่งนะ
ถึงสิบนะนับหนึ่งถึงสิบนะแล้วสัญญาณนะพอได้เสียงปืนนะ
เตยเตยมานี่
พี่แกะสัญญาณแล้วพี่แกะนะ
เอาพยายามทุกคนเข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
พี่ไก่จะไปยิงยาค่ะ เข้าบ้านเลย
ไม่ต้องเดินเข้าไปครับไม่ต้องเดินเข้าไปแค่นั้นแหละ ให้เขาทำงาน
พี่ยิงตรงมุมตรงนั้นก็ได้แล้วพี่แกะ
หันหน้ามา
หันมาแล้วเมื่อกี้
ไม่วิ่ง
เฉยเฉย
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งค่ะหมอไม่วิ่งค่ะ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
วิ่งแล้ว
เฉยเฉย
อ้อมแล้วอ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมอ้อม
ระวังเดินไปวงกลมนะคะ ลองดูดีๆ
ระวังระวังเดินรอบนะ
เดินรอบนะ เดินรอบนะ
ระวังเดินรอบนะระวังนะ
หมออยู่ตรงนี้ค่ะหมอไม่ต้องไป
โดน
เข้าไหมครับ
เข้าเข้าเข้า
เฮ้ยใส่อีกใส่อีก
ผ่อนมาเลยบอกผ่อนเลยช้างมันโดนยิงน้ำระแวงมันจะชาร์จเอาเพราะมันเจ็บ
แกไปก็ใครรู้เนี่ย
ยามหัวเราะอะไร
ใครทิ้งทิ้งเอาที่คนไม่เป็นออกมาทิ้งอยู่กับช้างสองคนพอเดี๋ยวผมไปดักที่หินตั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือชุดที่ไม่จะเป็นออกมาทิ้งไว้สักสามนายอยู่กับช้างอ่ะที่ตามที่คนรู้พื้นที่อ่ะ พอตอนนี้ช้างมันโดนยิงมันเจ็บมันระแวง
ออกมาเนี่ยค่ะ
ได้ครับได้ได้ครับได้เอารถเมล์ได้ครับ
ดูแค่เห็นตัวหมอ
เพราะตอนนี้ช้างมันโดนยิงโดนยิงแล้วมันระแวงคือระแวงมากลัวโดนยิงไง
ทิ้งคนไว้ดู
สาม
ไม่ทิ้งหมดครับ คือคนที่มันเป็นให้ออกมา เอาสักสามนายสี่นายอยู่กับช้างอ่ะให้ตามช้างสักสามนายสี่นายคือช้างมันระแวงโดนยิงตูด
เสียวูบเลย ดูดิขาขาขาทันไหมน่ะ ขาขาทันไหมน่ะเห็นไหม
แต่ตอนนี้มันตาย มันจะมีอะไรให้กินแล้วโน่นน่ะข้างหลังก็ไม่ให้กินแล้ว เออ ตอนนี้มันตาย อ่าอ่าแล้วกลับไปอีกอ่านั่นแหละ ไม่กิน
อยู่นี่ อย่า อยู่นี่ ไม่เอาไม่เอาอยู่นี่ มานี่
อ่าอ่าแล้วกลับไปอีกอ่านั่นแหละ ไม่กิน
อยู่นี่ อย่า อยู่นี่ ไม่เอาไม่เอาอยู่นี่ มานี่
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ